ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องแพรแพร Channel นะคะทุกคนเมื่อกี้นะคะเราก็ได้รีวิวกล่องสุ่มกล่องละสิบบาทที่เป็นสีดำไปนะคะ แล้วก็ ครั้งนี้นะคะเราก็เลยจะอยากมาอยากจะมารีวิวของที่แบบเขาฮิตกันมากๆแบบฮิตฮิตฮิตมากนะคะเพิ่งออกมาเลยนะคะทุกคนแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะทุกคนราคาแบบถูกมากค่ะ
เอาค่าไฟมา
เราก็เลยอยากจะ มาลอง
ของแม่ตรงหนู
อยากจะลองมาซื้อ ลองซื้อมาเล่นดูลองซื้อมาใช้ดูนะอันนี้นะคะมันไม่ใช่ของเล่นนะคะแต่มันคือของใช้นะคะแล้วแบบพกพาสะดวกนะคะเราก็เลยอยากจะแบบ มาลองรีวิวดูนะคะก็แพรวกับเรานะคะมีคนละอันนะแต่แพรวเป็นสีฟ้าเราเป็นสีชมพูนะคะเดี๋ยวเรานะคะก็ไปลุ้นกันนะคะว่า สีฟ้าสีชมพูกับราคาถูกอะไรนะคะมันจะเป็นอะไรนะคะก็ไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือสิ่งที่เราจะมารีวิวนะคะอันนี้นะคะก็คือแก้วน้ำพกพานะคะเขาบอกว่า เป็นแก้วน้ำพกพานะทุกคนแบบแล้วแบบพกพาสะดวกมากนะคะทุกคนเป็นแบบนี้นะ ราคากระปุกละแค่สิบบาททุกคนคือแบบ เห็นเดินไปเห็นแล้วแบบโอ้โหทำไมมันถูกอย่างนี้ก็เลยซื้อมานะคะทุกคนเด้ อันนี้นะคะคือแก้วน้ำพกพาลายคิตตี้นะคะของแพรมันจะเป็นลายอะไรวะ จำไม่ได้นะทุกคน
อุ้ยแม่เอาอะไรข้อหัวหนูเนี่ย
นี่นะ มันจะเป็นแก้วน้ำพกพาแบบนี้นะคะ
เจ็บไหมเนี่ยแม่ โอ้ทำไมไม่เข้าข้าง
ลายคิตตี้น่ารักมากเลยอะทุกคนเห็นมันน่ารักดีเลยซื้อมานะคะแล้วก็จะเอาไว้กินที่โรงเรียนด้วยนะเพราะว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงโควิดนะคะแล้วก็โรงเรียนเราเปิดนะคะก็เลยแบบอยากจะมีเป็นแบบแก้วน้ำส่วนตัวของตัวเองนะคะก็เลยต้องพกไปนะคะก็ และอย่างคือพกพาง่ายมากนะคะก็เลยซื้อมานะคะ
แม่ของหนูได้ไหม
และราคาแค่สิบบาทเองนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูของแพรนะคะ อันนี้นะคะคือของแพรนะทุกคนเราจำไอ้ตัวนี้ไม่ได้มันคือลายอะไรวะทุกคนใครรู้นะช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าคือลายอะไรเนี่ยอันนี้คือของแพรนะคะคือวิธีเปิดนะคะก็คือทำแบบนี้ ทำแบบนี้นะทุกคนแล้วมันก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็แบบเอาน้ำใส่แล้วก็แล้วก็ พับแก้วลงนะคะแล้วแบบสะดวกมากแล้วก็ปิดแบบพกพาง่ายๆนะคะทุกคน แล้วแบบมันสามารถถอดได้ด้วยนะถอดพลาสติกออกนะล้างได้ยังไงได้นะคะแบบ น่ารักค่ะแล้วก็แบบเวลากิน อุ๊ยกินไม่หมดอ่ะก็ปิดไว้เลยจ้ากันหกนะจ๊ะแบบเวลากินไม่หมดก็ปิดแบบนี้เออ นี่นะอ่ะเดี๋ยวปิดปิดก่อนพยายามปิดอ่ะนี่ปิดได้แล้วนะคะแล้วก็ แล้วพอเรากินหมดนะแล้วก็ปุ๊บเห็นไหมแบบเนี้ยคือแบบน่ารักแค่ทุกคนมันแบบพกพาสะดวกด้วยไงทุกคนแล้วแบบน่ารักดีนะคะ อันนี้คือ
แก้ว
คือของแพรนะคะ ของแพรกับของเราคนละอันนะ ที่จริงอาจจะเอาลายคิตตี้อีกแบบหนึ่งมามันจะมี
ว่ามันจะพายได้ด้วย
ลายนี้แล้วก็ลายคิตตี้นะคะ แต่คิตตี้จะลายไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่จริงจะเอาลายคิตตี้อีกแบบหนึ่งแต่ เหลือสามอันสุดท้ายเลยเอาคิตตี้นี้นะคะ เหลือสามอันสุดท้ายนะคะ ก็ซื้อคนละอันเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ ไม่พูดมากแล้วกัน เดี๋ยวเรามาแกะดูของเรากันนะคะ แกะกันเลยค่ะ
เอาลงมา
แพรวพ่อนอน นี่นะคะแกะกันเลย ราคาสิบบาทคือแบบไม่แพงแล้วนะเนี่ย ดูนี่
ขี้เกียจทำนะเหนื่อย
ทุกคนใครชอบสีไหนและชอบลายไหนนะคะ ก็คอมเมนต์มาเลยจ้าด่ะนี่ อันนี้คือสีชมพู อันนี้คือของผู้หญิง อันนี้คือของผู้ชาย ไม่ใช่นะคะ มันคือของ ใครชอบสีไหนลายไหนคะ คอมเมนต์มาบอกได้เลย
ลองสไตล์ที่มันยาวไปไหม
คือ ที่เราชอบนะคือเราชอบลายนี้ แต่ว่า เราแพลวมันหยิบก่อนไง เราก็เลยหยิบลายนี้มานะคะ แพลวมันเลือกลายนั้นก่อนค่ะ นี่ของเราก็เป็นเหมือนกันเลยนี่ว่า นี่เป็นแบบเนี้ย
เราเก็บที่ลูกโป่งอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเปิดของแพลวด้วยนะ ทุกคนดูความใหญ่ของใครใหญ่กว่ากัน มันน่าจะเท่ากันปะ
ที่อะไรวะผัดซีอิ๊ว
เอออยู่ที่คนกลางหรือเปล่า
กินป่ะซื้อผัดซีอิ๊วยายการให้
ของแพลวใหญ่กว่าของเรานะ ดูดีๆ
แม่กล่องนึง ไป ไปซื้อผัดซีอิ๊วให้หน่อยเออ
นี่นะคะทุกคนน่ารักมาก เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองใส่น้ำดูกันนะคะ ว่าจะใส่น้ำกินได้หรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราขอตัวไปเอาน้ำก่อนนะคะ และนี่นะคะคือ
ขี่ไปริมๆนู่นน่ะ
อันนี้นะคะคือน้ำที่เราจะมาเทใส่แก้วนะคะ เป็น เป็นน้ำออกใหม่นะคะ เป็นน้ำชาเขียวกลิ่นบลูเบอร์รี่ เอ้ย เบอร์รี่เลมอนนะคะ เป็นน้ำออกใหม่นะคะ ราคาขวดละเก้าบาทเอง ขายของเก่ง ไปหาซื้อได้ที่โลตัสเซเว่นสินค้าชวนนำจั่วไปนะคะทุกคน นี่นะคะ ก็คือกินแล้วมันเหลือนะ เดี๋ยวเรามาเทใส่ในนี้กันนะ มันจะหกไหมวะ อ่าจ้ะ อาเทเลยนะ เทหมดเลยไหมอ่ะ ทุกคนดูดิ เทแล้ว หมดขวดแล้ว ถ้าเรา ผึบลงไปมันจะเป็น <laughs> อ่ะกินนะ หนึ่งสองสาม น้ำมันเปรี้ยวๆนะ ทุกคนมันเทใส่ได้จริงนะคะทุกคน เดี๋ยวจะกินให้หมดแก้ว
น้องของน้องไปเล่นทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ดึงแน่นๆสิ เออ
โอเคนี่ได้แล้วดึงมาแล้ว เหลือน้ำแค่นี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจากเหลือแค่นี้จะเหลือเท่าไหร่ นี่นะคะ นี่ทุกคน หมดแล้ว หมดแล้วนะคะไปแอบไปกินมา ก็ใช้งานได้นะคะแล้วก็ถ้าจะปิดก็ปุ๊บไปเลยจ้าน่ารักอะแบบพกพาง่ายๆนะคะทุกคนชอบลายไหนก็คอมเมนต์มาเลยนะนี่ไหม และเป็นสีชมพูหวานแหววด้วยนะ
มาไวไหมล่ะแม่
คะทุก
ทำไมอ่ะ
คน
ได้มาแล้ว
ฮะ
ได้มาแล้ว
ทำไมไวจังอ่ะ
ก็ไวสิ ไวสิ เฮ้ยปูเขาให้ขนม
นี่นะ
แล้วก็ตะลุน แล้วก็
น่ารักมากค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอตัว
ห่อ
ลาไปก่อนกับแก้วน้ำพกพานี้นะคะก็
ตะลุนตะลุนเขาก็อยู่
สั่งเขายัง
บ๊ายบาย
สั่งแล้วหนูบอกเฮียการเดี๋ยวมาเอานะ
โอ้แพรวบอกกินไม่ได้หรอก